สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวประเทศเกาหลีค่ะ ทริปนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมด 12 วัน เที่ยวเกาหลี 5 วัน และบินไปเที่ยวต่อที่ญี่ปุ่นอีก 7 วันนะคะ สายการบินที่เราเลือกเดินทางวันนี้คือสายการบิน EVA ในชั้น Business Class ค่ะ ทุกเที่ยวบินของ EVA ที่จะเดินทางไปยังต่างประเทศ จะต้องแวะเปลี่ยนเครื่องที่ไทเปประเทศไต้หวันทุกเที่ยวบินนะคะ ดังนั้นไฟลต์แรกของเราจะเป็นกรุงเทพไปไทเป และไฟลต์ที่ 2 จะเป็นไทเปไปอินชอนนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ยังไงตามมาชมบรรยากาศในชั้น Business Class ของสายการบิน EVA ด้วยกันเลยค่ะ เนื่องจากไฟลต์บินนี้เป็นไฟลต์ค่อนข้างดึกและเราก็ง่วงแล้ว เราก็เลยขอไม่รับอาหารบนเที่ยวบินค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับอาหารก็สามารถสั่งกับทางแอร์โฮสเตสบนเครื่องได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามบินไทเปประเทศไต้หวัน เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเครื่องไปยังประเทศเกาหลีแล้วนะคะ เรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินนี้แค่1ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ลงเครื่องแล้ว เราต้องเดินตามทางไปแล้วไปยังอีกเกตหนึ่งเพื่อที่ทำการเปลี่ยนเครื่องลำใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องที่เป็นไฟที่2ที่จะพาเราบินจากสนามบินไทเปไปยังประเทศเกาหลีนะคะ เครื่องรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องรุ่นเดียวกับเครื่องไฟแรกนะคะ ก็คือเป็น Boeing 777-300ER ค่ะ แต่ว่าจะต่างกันที่ดีไซน์นิดหน่อย อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบใหม่กว่าก็เลยแบบดูแบบดีไซน์ต่างกันนะคะ ไฟล์นี้เป็นไฟล์บินตอนเช้า ดังนั้นอาหารที่ airline ให้เลือกก็จะเป็น breakfast ค่ะ มีให้เราเลือกเป็น Western Style แล้วก็ Chinese Style นะคะ ส่วนตัวเราเราเลือกเป็น Chinese Style ติ่มซำค่ะ คนตอนนี้เราบินอยู่บนน่านฟ้าประเทศเกาหลีแล้วค่ะ เราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มาเกาหลีนานมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเวลาเกือบ10 ปีได้นะที่ไม่ได้มาเที่ยวเกาหลี ครั้งแรกที่มาเองก็คือมากับทัวร์นะคะ แต่ครั้งนี้เรามาเที่ยวเองค่ะ สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดนะตอนนี้ก็คือว่าเรื่องการผ่านตม.ค่ะ เพราะว่าตม.ที่นี่ขึ้นชื่อว่าดุมากเลยค่ะทุกคน แต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราลงเครื่องแล้วจะมีขั้นตอนอะไรบ้างในการผ่านเข้าประเทศเกาหลีนะคะ การเดินทางมายังประเทศเกาหลีทุกคนต้องยื่น K-ETA ให้ approve ก่อนนะคะ เพราะเจ้าหน้าที่สายการบินจะขอดูตั้งแต่เราเช็คอินที่ประเทศไทยเลยค่ะ อย่างที่ 2 ที่เราต้องทำก็คือ Q Code สามารถทำผ่านเว็บไซต์ได้ภายใน 3 วันก่อนเดินทางค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วระบบจะส่ง QR Code อะค่ะเข้าอีเมล เราก็เซฟเก็บไว้เพื่อที่จะมาโชว์กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินให้เขาสแกนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำ QR Code มา ก็จะสามารถทำและกรอกแบบฟอร์มได้จากตรงนี้เลยนะคะ จากตรงนี้ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เตรียม QR code ที่ได้จาก Q code เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สแกนค่ะ หลังจากสแกน QR code แล้วเราก็จะไปผ่านตม.กันค่ะ พอผ่านตม.แล้วเราก็จะมากรอกเอกสาร custom นิดหน่อยค่ะ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้นำของผิดกฎหมายเข้ามายังประเทศเกาหลีค่ะ แบบฟอร์มจะมีภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับตม.แล้วจะมีคำถามไหมสำหรับเราไม่มีคำถามเลยค่ะแล้วก็ไม่ขอดูเอกสารเพิ่มเลย แต่สำหรับเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบเตรียมเอกสารมา ไม่ว่าจะเป็นใบจองโรงแรม หรือว่าตั๋วเครื่องบินไปและกลับนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ายังไปกรุง Seoul นะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะในการเดินทาง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามสำหรับ EP หน้านะคะ เราจะไปตะลุยแดนกิมจิประเทศเกาหลีด้วยกันค่ะ รับรองว่าไม่ว่าจะกินจะเที่ยวสุขสนุกแน่นอนค่ะ
I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay.